มาค่ะทุกคนนี่วันนี้ แซลมอนแช่น้ำปลาแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะ ว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับ
มาค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกันนะคะ วันนี้มีอืม
โอ
โว้
้
โอ้ ครับอีกแล้ว
อืมอร่อยอร่อย
แซลมอนแช่น้ำปลานะคะทุกคน
ว้าว
อืม มาจ้ามากินด้วยกันเนาะ
Guten Appetit.
Guten Appetit
โอ้เผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อย
<laughs>
เยอะๆเลย แซ่บๆนะคะ
อืม
เมนูอร่อยเลยวันนี้แซ่บหลาย อืม
ว้าว เก่งที่สุด
เผ็ด <laughs> เผ็ดที่สุด
<laughs> ครับ
อืม
โอ้ว้าว
อร่อยเนาะ
อืม Super.
วันนี้กิน แบบง่ายๆนะคะ
Fast lecker als กุ้งแช่น้ำปลา เนาะ
อือฮึ
Wow.
มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันเนาะอืมอร่อยอร่อยค่ะ เราอยากทำอะไรเราอยากกินอะไรก็ทำไปเลยเนาะ อืม
อืม
อร่อย ง่ายๆ
อืม Delicious.
<laughs> ดี
Delicious.
ยัมมี่ยัมมี่
Yummy, yummy in the tummy.
กินแล้วก็
โอ้ย เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่อร่อย
<laughs>
ใครยังไม่เคยทำกินก็ลองไปทำกินดูนะคะบ้านเราก็หาซื้อได้นะคะ ปลาแซลมอน
อืม ว้าวว้าวว้าว
บ้านเราก็
<laughs> เผ็ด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  พริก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 
บ้านเราก็จะแพงนิดนึงนะคะอยู่นี่ก็แพงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เราก็หาซื้อได้ตลอดฤดูกาล มีทั้งแช่แข็งแล้วก็สดนะคะ
Mm.
ก็อร่อยค่ะมาอร่อยด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขออนุญาตกินแบบเร่งด่วนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย